ผมแบร์ กริลส์ และผมกำลังจะไปเผชิญกับสุดยอดภารกิจท้าทายในที่ที่อันตรายที่สุดในโลก ที่ซึ่งทักษะการอยู่รอดจะ
ผมจะเอาอาวุธนี้ไปล่าสัตว์ครับ แต่ตอนนี้ผมไปล่าก่อนนะครับ แล้วก่อนจะล่านี่ครับ ผมจะใช้วิชาเงียบๆ ครับ ไม่ให้สัตว์รู้ครับ รอยเท้าของเรา และก็ไม่ให้เหยียบใบไม้ครับ แล้วผมก็จึงเพื่อเอาสัตว์มากิน แล้วผมจะอยู่รอดในประมาณ 2-3 วันเลยครับ แล้วจะมีคนตามหาผมเจอครับ
มาดูนี่ครับท่านผู้ชม ผมน่าจะเจอร่องรอยของเปือกสายจิงแล้วนะครับ ในประมาณ 2 วันก่อนมันน่าจะเดินไปทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นร่องรอยของเปือกสายจิงครับ มันคือการหักกิ่งไม้ของเปือกสายจิง เดี๋ยวผมจะลองดมครับ มันน่าจะไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ เปือกสายจิงน่าจะอยู่ในป่าดงดิบแถวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการตามหาเลยนะครับ ไปครับ โอ้ นั่นไงท่านผู้ชม นี่ไงท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นการพักอาศัยของเปือกสายจิงในเวลาประมาณ 1 คืนนะครับ นี่น่าจะเป็นการพักอาศัยของเปือกสายจิงในเมื่อคืนนี้ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ก็คือวิกของเปือกสายจิงนะครับ ผมยังจำตอนที่มันยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนประเทศไทยได้นะครับ นี่ครับ เบิ่งครับท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นร่องรอยของเปือกสายจิงครับ ถ่ายเลยครับตากล้อง เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ มันน่าจะเป็นร่องรอยการกินน้ำนี่ครับ นี่ครับทุกคน เบิ่งครับ นี่ก็คือการกินน้ำของเปือกสายจิงนะครับ น่าจะไม่เกิน นี่ก็น่าจะเป็นเสบียงของเปือกสายจิงครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการตามหาเปือกสายจิงเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปทางนู้นครับ ไปครับทุกคน นี่ครับ โอ้ ดูนี่สิครับทุกคน นี่ก็คือการทิ้งร่องรอยของเปือกสายจิงนั่นเอง เบิ่งครับทุกคน นี่ก็คือการทิ้งร่องรอยของเปือกสายจิง ตามผมมาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตามหาต่อครับ ไป
ผมล่าสัตว์มันเหนื่อยมากครับ แต่ตอนนี้ผมได้เจอที่ผึ้งครับ มันอยู่แต่นี่ครับ แต่นี่คืออาวุธของผึ้งครับ ผมจะโยนถิ่มแล้วผึ้งแล้วมันจะตกทางนี้ แล้วผมก็จะไปดูดกินน้ำผึ้งนี่ครับ แต่ผมจะโยนเลยครับ นี่ครับ ว้าว ปัง ปัง เอ้า ผมตายหรือไม่ ผมได้ยินเสียงระเบิดครับ ระเบิดมาข้างในผมก็ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังกลัวมากครับ หรือว่าอาจจะอยู่ไกลๆ นี้มันจะมีสงครามในครับ สงครามประเทศใดมันยิงกับใครครับ แล้วผมคิดฮอดคนไทยมากครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะย้ายจากพื้นที่นี้ไปย้ายอยู่ບ່ອນอื่นครับ แต่ตอนนี้ผมไปแล้วครับ ผมอยู่ไม่ได้ครับ ว้าว นี่ไง แม่นางงอย โอ้พระเจ้า อันนี้ครับ จระเข้มอบดอกไม้ให้ผม ผมคิดถึงจระเข้ครับ จระเข้เมียผมครับ แต่ผมก็กำลังจะคิดถึงเขาเลยครับ อันนี้ดอกไม้แทนเขาครับ ผลไม้ชนิดนี้ครับ แล้วผมก็จะประทานเพื่อให้มันอยู่รอดครับ แต่ผม นี่ครับ ผมจะอยู่รอดครับ แต่ผมกินมันก็จะน่ามีรสชาติ แล้วมันจะอิ่มท้องผมมากครับ เกี่ยวกับผลไม้ชนิดนี้ครับ แต่ผมกำลังจะซ่อมเครื่องบินครับ เครื่องบินลำนี้ แต่เครื่องบินลำนี้มันจะส่งผมกลับไปประเทศผมได้ครับ ผมก็กำลังคิดถึงคนที่คอยรออยู่ครับ แต่ผมกำลังสตาร์ทเครื่องมันครับ สตาร์ทเครื่องบินก่อนครับ